ก็สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับนี่ครับวันนี้ เรามาปั่นนาน้ำกันนะครับ นี่ผมปั่นไปได้ หนึ่งสองสาม ประมาณห้าหกเที่ยวแล้ว สิบเที่ยวได้แล้ว แล้วก็ไอ้พ่อปั่นนี่พ่อได้หนึ่งรอบ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เอ้ยนาแปลงนี้สี่ไร่ครับ เราจะแบ่งเป็น อ่า ข้างละสองไร่นะ นี่ครับ ก็จะแบ่งกลางแต่เราก็ต้องใช้ที่ดันนะพ่อก็ทำที่ดันเทือกไว้แล้วนะครับ ดัน ดันโคลนทำมาแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับไปเอา นี่ครับดูพ่อ ดูฝีมือพ่อบ้าง ฝีมือผมไม่ได้เห็นนะครับแต่ พ่อพ่อทำไม่เป็นครับถ่ายลง YouTube อืม หนูก็ ถ้าไปทางนี้ก็ไปนาผมนะ อ่าดูครับ ใส่ล้อกันจมครับ L สามสี่ศูนย์แปด เทอร์โบ ใส่ล้อกันจม นี่ครับ เขาเรียกว่าไม้พายครับ แต่นาบิ๊กนี้เขาว่าไม่ลึก เนี่ย ก็มาหาปลากันครับ ก็เมื่อคืนพ่อผมก็ได้ปลาครับ ไปหาปลา แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับ ลูกชาวนา ที่นี่ จังหวัดพัทลุงครับ เขาจะปั่นปลูกผักบุ้ง ฝนลงเม็ดครับ ก็มีไม้มาด้วยนะครับ เผื่อรถติด ได้อ่า เอาไปหลักที่ไม้พายครับ หลัก เรียกว่า วินครับ วินล้อ ผมว่าจอบหมุนโรตารี่เนี่ยต้องด้านขวาต้องยกขึ้นอีกนะครับมันเป็นรอยเห็นไหม เพราะผมว่าจะทำ ที่มันรูปเทือกเป็นรูปเหมือนของตีนตะกาบ รถตีดิน แต่ยังไม่ได้ทำนะครับก็มาทำก่อนทำก่อนไว้ทำ อ่าต่อทำนาของผมเองนะ เนี่ยแต่ว่าก็ได้นะ น้ำ ไม่ค่อยมากนะครับ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ก็ มันจะกินน้ำน้อยๆหน่อย อ๋อหลุดครับหลุด ก็หัวมุมนั้นมีลึกอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยถอยอาทะแยงเอานะครับ ก็ทางขวาทางซ้ายนั่นก็ลึกครับ ดู เดี๋ยวผมพาไปดูนี่เดี๋ยวผมเอาขนมไปไว้ที่รถก่อน นี่ก็ใบดันครับถอดทิ้งไว้เอ้ยสลักพ่อใส่ในที่รถอยู่วะ จะหล่นไหม เฮ้ย จริงเหรอทุกคน สลักผมพ่อพาไปไว้ที่รถ ก่อน เจอขนมกินก่อน <laughs> รถผมอะ อ้าวสลักพ่อพาไปไว้ที่รถแล้วไม่หล่นเนาะ โอ้เนี่ยเมื่อกี้ก็พ่อเดินรอบข้างเลยนะ นี่ผมก็เดินรอบข้างรอบนึงแล้วก็ให้พ่อเดินอีกรอบ ไอ้ติดริมกันนา ผม เมื่อกี้รอบแรกไงผมกลัวๆผมก็เลยไม่ กล้ากล้ากล้าเข้าเข้ามุมกันนา เนี่ยดูพ่อ อ๋อ สีได้นะครับ ก็ประมาณสัก สองสามชั่วโมง น่าได้ ทำกันนาด้วย ประมาณ ประมาณสิบแปดนี่สิบเก้าแล้ว ความร้อนขึ้นครับ ความร้อนขึ้นหรือว่าพวกทำอะไร อ๋อ มัดกระเป๋า ผมเดินมาเกือบเมื่อกี้ รอบแรกก็กล้ากล้ากลัวกลัว เคยไม่กล้าเท่าไหร่ อ่าผมไม่กลัวแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับ จับปลาหรือเปล่า จับปลานี่ผมว่า เอ้ยปลาจริงวะ ปลาจริงวะทุกคน <laughs> จับปลาวะ ก็มีหลายตัวนะเมื่อกี้ ผมปั่น นี่ครับ ตัวเดี๋ยวก็น่าจะไปเอา อ่า ที่ดันโคลนนะครับ เนี่ยผมลงทางนี้ครับเมื่อกี้ ลงเสร็จก็ปั่นไปเลย เปิดกวางโปร่งครับ ความร้อนขึ้นนะ น่าจะความร้อนขึ้นวะผมว่าเพราะแกเร่งเร่งเร่งมากกว่าผมอีก ผมเร่งเอาเอาเท้าเอาคันเร่งคันเร่งตีนนะครับคันเร่งเท้าผมเร่งกับคันเร่งเท้าคันเร่งมือก็เร่งหน่อยๆแล้วก็คันเร่งเท้าช่วย ถ้าคันเร่งมือทั้งหมดผมว่าความร้อนมันขึ้นไวครับเหมือนของพ่อเนี่ยความร้อนขึ้นแล้ว เพราะผมรถผมเป็นเทอร์โบนะครับ มันเลย ความร้อนขึ้นไวไปหน่อยนะครับ แกใช้คันเร่งมือหมดเลยแล้วก็แกเร่งหมดนะ มันก็เลย ความร้อนมันขึ้นไวครับ น่าจะเปิดขวางโปร่งปั่นแล้ว <laughs> จริงครับเปิดกวางโปร่งปั่น หาจงค้ำไว้ เพราะมันความร้อนขึ้น กว่าจะมันลดลงก็ นาน บางทีก็ต้องใช้น้ำช่วย ราดที่หม้อน้ำ แต่ถ้าเมื่ออาปั่น พ่อแกปั่นลึกด้วยครับปั่น แบบว่าลงแบบจมไปเลย แล้วก็เร่งมือสุดด้วยผมก็ ก็ไม่รู้ว่ายังไง แกปั่นปั่นลึกครับ ปั่นเอาฝีมือเลย แต่ผม ไม่ค่อยหวงได้ฝีมือ <laughs> เพราะ ทำงาน อ่าไหนๆก็เขาต้อง อ่า ถ้าเหมือนตำนานอ่ะถ้าไหนๆก็เขาต้องทำเทือกต่อนะเขาต้องเอารถมาย่ำอีก เราก็ไม่ต้อง เอาให้ลึกให้สุดๆเราก็แค่ให้ดินมัน ออกดินมันกระเด็นก็พอแล้วก็ให้หญ้าให้ต้นข้าวมันล้มตอสั่งให้มันล้มก็พอ เนี่ยเหมือนของผม ก็มันมีบ้างครับที่ไม่ลงบางทีก็ลง เพราะจอบหมุนผมก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่พ่อเลย พ่อก็ขี่เร็วด้วยผมขี่พวกนี้ครับเมื่อกี้ ปั่นช้าๆเปิดขวากระโปรงด้วยเออก็ตีผมว่าน่าจะต้องเอา <laughs> ผมว่าน่าจะต้องเอาขวากระโปรงออกเลยนะ เออเอาขวากระโปรงออกก็เท่เหมือนกันนะ นี่ครับเปิดกวางโปรงปั่นเลยสุดยอดจริง ชัดเจนนะเดนบูน เดี๋ยวผมไปตายตรงนู้น นั่นรถโคตรเท่เปิดกวางโปรง โคตรเท่เทปูน นั่งตรงนี้ดีกว่า กล้องไม่ค่อยชัดหรอ ผมว่าน่าต้องต้องปั่นสามโล ความร้อนขึ้นนะ ความร้อนขึ้นนะ ดูพ่อปั่น <laughs> ลงถึงไหนไม่รู้ถึงไหน สกีก็ไม่รู้มีไว้ทำไมแล้วครับแบบนี้ <laughs> ดูครับลงไปครึ่งโซ่เลยอ่ะดู ดูเห็นไหม เห็นไหม โอ้โห ก็ดูครับความร้อนไม่ขึ้นเพราะเออความร้อนขึ้นเพราะอะไร ดูแกปั่นครับ ปั่นลึกกว่าตีนตะกาบเองนะผมว่า พอๆกันเลยกับตีนตะกาบนะ แต่ก็ดีก็คือ มันกลบหญ้าได้ดีครับเห็นไหม อ่า มันกลบหญ้าได้ดีครับปั่นลึกเพราะไอ้ด้านหลังมันก็รูปรูปรูปดูครับรูปดีครับ ดูครับเห็นไหมเหมือนตีนตะขาบเลยนะ แต่ก็ มันยังไงอ่ะมันก็แลกกับความร้อนขึ้นด้วย นะ อยากให้ผลงานดีก็ความร้อนขึ้นนะ เออเพราะรถมันหนัก ถ้าลงหมดนะ แต่ถ้าลงไม่หมดก็เออมันช่วย มันก็ขึ้นแต่มันขึ้น ไม่เร็วครับมันค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นแต่ถ้าเหมือนว่ารถหนักเมื่อไหร่นี่มัน ขึ้นปลื้ดเลยครับผมอยากบอกไว้ ยิ่งรถติดเทอร์โบอีกเออ แล้วก็มันไม่มี อะไรก็เรียก oil cooler ไหมวะที่มันอ่าความเย็นอะเออไม่มีเหมือนของรถยนต์นะครับถ้ามีของรถยนต์ก็สบายครับ อันนี้มันแค่มีแค่หม้อน้ำอย่างเดียวกับเทอร์โบอย่างเดียวนะครับ เออ มันก็เลยความร้อนขึ้นเป็นธรรมดา แต่ถ้าเปิดกว่า อ่า กวางโปร่งผมว่าน่าปั่นได้นะ แบบปั่นลึกๆอ่ะผมว่าน่าดู เสียงเทอร์โบไม่ออกเลยครับทุกคน เทอร์โบเสียหรือเปล่าเนี่ย เออ เสียงเทอร์โบไม่ค่อยออกเลยครับทุกคน ออกแต่เสียงท่อ หรือว่าเทอร์โบเสียแล้ว เดี๋ยวครับรอให้แกมาแค่ๆเดี๋ยว <laughs> แกมาใกล้ๆไม่ใช่แค่ๆ แกมาใกล้ๆก็ รอฟังเสียงเทอร์โบว่ามันมีหรือเปล่า บอกเทอร์โบเสียแล้วเรียบร้อยเลยเทอร์โบเสีย นี่ครับ ก็คลิปนี้สัก ยี่สิบนาทีพอสิบห้านาที ยี่สิบนาทีพอ ก็ประมาณสัก น่าจะตีสิบสองผมว่าน่าจะเสร็จไม่รู้เสร็จหรือเปล่านะครับแต่ว่า ต้อง น่าจะกลับบ้าน ไปเอา อ่าที่ดันโคลนอีกนะ ไม่รู้ไปเอารถยนต์ทุกมาหรือเปล่าหรือว่า ไปเอา หรือว่าเอารถไถไปเอาไม่รู้ก็ยังไม่รู้ครับ แต่ว่าต้องต้องทำดันโคลนให้เขานะต้อง ต้องปั้นคันนาให้เขานะปั้นปั้นนา แบบนี้นะ ตุกออก ก็ปั้นระหว่างกลางครับก็น่าจะประมาณต้นไม้ต้นนั้นนะครับแล้วก็ โยงไปนะครับ บางทีก็ ดันกับขวาหลังโรตารี่ แต่ไม่รู้มันดันได้หรือเปล่า ผมว่าน่าจะดันไม่ได้นะถ้าดันกับขวาหลังโรตารี่มันเละ มัน มันมันแบบนะ มันขวาหลังโรตารี่มันสำหรับดันไว้ที่ลึกนะครับ ดันดินไปลงที่ลึกครับ แต่ถ้าเหมือนที่ดันเนี่ยผมว่าน่าได้ อ๋อเสียงตัวบอกแล้วครับ แต่ออกไม่มากครับ เดี๋ยวเช็คกล้อง โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวดูพ่อจบรอยนี้ก่อนนะ มันจะเป็นเนินอยู่นะครับตรงนั้น มันเลย โอเคครับขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ